ครับมีหลายคนนะครับสอบถามมาว่า ตอนนี้ประกันโควิดเจอจ่ายจบของสินมั่นคงยัง ให้ความคุ้มครองหรือว่ายังเคลมได้อยู่หรือไม่นะครับ ก็ขอตอบว่า ยังสามารถส่งเรื่องเคลมได้ปกตินะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนทยอยส่งเรื่องเคลมกันอยู่นะครับ เอกสารสำคัญนะครับที่ใช้ในการยื่นเคลมตัวสำคัญที่สุดก็คือผลตรวจ RT-PCR ที่มีรอยประทับตราด้วยนะครับลำดับต่อไปก็ไป เป็นใบรับรองแพทย์นะครับผม หลังจากนั้นก็จะมีเอกสารทั่วไปนะครับ ก็คือใบเรียกร้องสินไหม นะครับผม ซึ่งตัวนี้เราต้องกรอกทั้ง 3 หน้าให้ครบถ้วนนะครับผม แล้วก็มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และก็หน้าสมุด ธนาคารนะครับผม แล้วเราก็ส่งเรื่องไปตามรายละเอียดที่ผมแนบไว้ด้านล่างครับ